ตอนที่ 98 ความเจ็บปวดไม่จำเป็นต้องชิน อะไรนะเจ้าคะ เซินเหยายังไม่ทันตั้งตัวไปชั่วครู่ เซี่ยหยวนจึงกล่าวเสริม หัวเข่า เซินเหยาร้องอ้อออกมาคำหนึ่งก่อนจะยิ้มและพูดว่า ชินแล้วเพคะ ไม่เจ็บหรอก เซี่ยหยวนละสายตาจากม้วนหนังสือมาหยุดอยู่ที่ใบหน้าของนาง ภายใต้สายตาของเขาราวกับทุกสิ่งถูกมองทะลุปรุโปร่ง รอยยิ้มของเซินเหยาดูจะแข็งค้างไปเล็กน้อย เหยาเหยา เจ็บก็คือเจ็บ ความเจ็บปวดไม่จำเป็นต้องชิน น้ำเสียงของเซี่ยหยวนอ่อนโยนยิ่งนัก เซินเหยาชะงักไป ขอบตาพลันรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาทันที ในชาติที่แล้ว หัวเข่าของนางมักจะปวดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะยามที่ฝนตก ช่วงปลายปีแรกที่เพิ่งแต่งงาน เมืองหลวงมีหิมะตกต่อเนื่อง ทั้งเปียกและหนาวเหน็บ หัวเข่าของเซินเหยาปวดจนแทบทนไม่ไหว ในปีนั้น ตอนที่เซี่ยจิ่งชูพานางไปถวายบังคมเสด็จพ่อและเสด็จแม่ แต่นางเดินได้ช้า เซี่ยจิ่งชูที่เริ่มหมดความอดทน จึงถามนางว่า เจ้าแกล้งทำอย่างนั้นหรือ เซินเหยาส่ายหน้าและบอกเขาอย่างจริงจังว่า ข้าปวดเข่าเพคะ ตอนนั้นนางยังหลงนึกว่าเซี่ยจิ่งชูจะใจอ่อน แล้วบอกว่า ในเมื่อเจ็บก็พักสักครู่เถอะข้าจะรอเจ้า ทว่าเซี่ยจิ่งชูกลับเพียงแค่ขมวดคิ้วถามว่า วันนี้เจ้าเพิ่งเจ็บเป็นวันแรกหรือ เซินเหยาอึ้งไป อะไรนะเพคะ เซี่ยจิ่งชูจ้องนางด้วยสีหน้าประหลาดแล้วเอ่ย ในเมื่อไม่ใช่เพิ่งเจ็บวันแรก เจ้าน่าจะชินกับมันได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ อีกอย่างแค่ปวดเข่า มันจะเจ็บไปได้สักแค่ไหนกันเชียว ถ้อยคำเหล่านั้นดูเหมือนยังดังก้องอยู่ในหู แต่ดูเหมือนจะลอยห่างออกไปแล้ว เหลือเพียงน้ำเสียงของเซี่ยหยวนเท่านั้น ความเจ็บปวดไม่จำเป็นต้องชิน เซินเหยารู้ตัวว่าตาเริ่มแดง จึงรีบก้มหน้าลงทันที ให้ข้านวดให้หน่อยไหม พูดจบ เซี่ยหยวนก็วางม้วนหนังสือในมือลง เซินเหยาไม่ได้ปฏิเสธอย่างที่คิด นางนั่งอยู่บนเตียง ถกขากางเกงขึ้นไปจนเหนือหัวเข่า เผยให้เห็นน่องเรียวขาวทั้งสองข้าง หัวเข่าเรียบเนียนมองไม่เห็นรอยแผลใดๆ ความเจ็บปวดนั้นซ่อนอยู่ลึกใต้ผิวหนัง เข้าไปถึงกระดูก มือของเซี่ยหยวนทาบลงมา ฝ่ามือของเขาใหญ่เป็นพิเศษ มีรอยด้านหนาสากเล็กน้อย แต่กลับอบอุ่นอย่างยิ่ง
เซี่ยหยวนนวดคลึงด้วยแรงที่พอดี ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความรู้สึกของเซินเหยาหรือไม่ แต่นางกลับรู้สึกว่าหัวเข่าไม่ได้เจ็บเหมือนตอนแรกแล้ว นางมองดูที่หัวเข่า และในตอนนั้นเองก็สังเกตเห็นรอยแผลเป็นเด่นชัดที่ง่ามมือของเซี่ยหยวน เมื่อก่อนนางไม่เคยสังเกตเห็นเลย อันที่จริงคนที่ออกรบย่อมมีบาดแผลตามตัวเป็นธรรมดา คนที่อยู่ในกองทัพมาหลายปีอย่างเซี่ยหยวน คาดว่าคงเหมือนท่านพ่อของนางที่มีแผลเป็นน้อยใหญ่นับไม่ถ้วนทั่วร่าง เซินเหยานึกสงสัยว่าแผลนี้ได้มาอย่างไร แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะถามหรือไม่ จึงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย แผลเป็นนี้ข้าได้มาตอนช่วยฝ่าบาทในอดีตน่ะ กลับเป็นเซี่ยหยวนที่เริ่มเล่าขึ้นมาเอง เซินเหยามองเขาด้วยความประหลาดใจ เป็นอย่างนั้นหรือเพคะ
เซี่ยหยวนขานรับในลำคอ มือยังคงนวดต่อไปไม่หยุด พลางเอ่ยว่า เสด็จพ่อของข้ามีโอรสหลายคน ตอนนั้นตำแหน่งรัชทายาทเดิมทีเป็นของเสด็จพี่ใหญ่ แต่เสด็จพี่ใหญ่ทำผิดกฎจนถูกปลดตำแหน่ง รัชทายาทจึงว่างเวียนอยู่ ข้ากับฝ่าบาทเป็นพี่น้องร่วมมารดา ข้าเคยถามฝ่าบาทว่าอยากเป็นรัชทายาทหรือไม่ ฝ่าบาททรงพยักหน้า เขานวดไปในทิศทางหนึ่งสักพัก แล้วเปลี่ยนทิศทาง เล่าต่อว่า เรื่องนี้ไม่รู้หลุดรอดไปถึงหูเสด็จพี่รองได้อย่างไร เสด็จพี่รองมักใหญ่ใฝ่สูง ทนไม่ได้ที่มีคนมาแย่งชิง จึงสั่งคนมาลอบสังหาร ตอนนั้นข้ากับฝ่าบาทอายุยังน้อย ไม่ทันระวังตัว คนติดตามมีน้อยและไม่มีอาวุธ ในสถานการณ์คับขัน ข้าใช้มือเปล่าคว้าดาบที่ฟันลงมานั้นไว้ เซินเหยาเพียงแค่จินตนาการตามก็รู้สึกขนลุก นั่นต้องเจ็บมากแน่ๆ เซี่ยหยวนพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ใช่ เจ็บมาก แต่ก็มีข้อดี เซินเหยาจ้องมองรอยแผลที่ง่ามมือเขาด้วยความสงสาร เซี่ยหยวนจึงกล่าวว่า ฝ่าบาททรงจำเหตุการณ์ที่ข้ารับดาบแทนได้เสมอมา เรื่องที่เราถูกลอบโจมตีที่ถนนในวันนี้ ฝ่าบาททรงทราบเรื่องแล้ว และทรงรับปากข้าว่าจะสืบสวนให้ถึงที่สุด เซินเหยาครุ่นคิดเล็กน้อย แต่หม่อมฉันคิดว่า นี่คือเมืองหลวงใต้ฝ่าพระบาทแท้ๆ แต่กลับกล้าลอบสังหารท่านอ๋อง เกรงว่าผู้อยู่เบื้องหลังฐานะคงไม่ธรรมดา เซี่ยหยวนพยักหน้า ใช่ แล้วที่ฝ่าบาทตรัสว่าจะสืบสวน เซินเหยาพูดค้างไว้ เซี่ยหยวนหัวเราะเบาๆ สิ่งที่ข้าต้องการคือท่าทีของฝ่าบาท นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใครลอบสังหารข้า ใครสั่งให้หยุนเจียวใส่ร้ายข้า พูดไปแล้วก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนหรอก ศัตรูของข้ามีใครบ้างข้าย่อมรู้ดี เซินเหยาพยักหน้าเบาๆ ฝ่าบาททรงเป็นผู้รู้บุญคุณคน จักรพรรดิที่มีมโนธรรมเช่นนี้ เหตุใดจึงให้กำเนิดคนเนรคุณอย่างเซี่ยจิ่งชูออกมาได้นะ จริงด้วยเพคะ เซินเหยานึกขึ้นได้ ฮองเฮาตรัสว่าพรุ่งนี้ให้หม่อมฉันเข้าวังไปพบสักหน่อย เซี่ยหยวนไม่เงยหน้า หากเจ้าไม่อยากไปก็ปฏิเสธไปเสีย เซินเหยาอึ้งไป แต่หม่อมฉันรับปากไปแล้วนะเพคะ ก็ยังปฏิเสธได้อยู่ดี เซี่ยหยวนพูดพลางบีบหัวเข่านางเบาๆ ฝนพรุ่งนี้น่าจะตกอีกสักพัก หัวเข่าของเจ้าปวดอยู่แล้ว จะไปไกลขนาดนั้นทำไม อันที่จริงจวนจิ้งอ๋องอยู่ใกล้พระราชวังมาก ยิ่งกว่านั้นเซินเหยานั่งรถม้าไปไม่ต้องเดินไกลเลย ที่เซี่ยหยวนพูดเช่นนี้น่าจะมีในอื่น เซินเหยาชั่งใจครู่หนึ่งถามอย่างเชิงว่า พรุ่งนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเพคะ เซี่ยหยวนมองนางอย่างลึกซึ้ง พรุ่งนี้ฮองเฮายังเรียกกู้ถังหลี่เข้าวังด้วย เพื่อเลือกวันอภิเษกสมรส เซินเหยาไม่ได้ใส่ใจ นั่นไม่เกี่ยวกันนี่เพคะ นั่นเป็นงานอภิเษกของกู้ถังหลี่กับรัชทายาทไม่ใช่กับหม่อมฉัน พบกันก็ไม่มีอะไร เซี่ยหยวนนิ่งเงียบ ที่สำคัญ ตอนนี้หม่อมฉันกับฮองเฮาถือเป็นพี่สะใภ้น้องสะใภ้กัน นางเชิญหม่อมฉันเข้าวัง หากหม่อมฉันบ่ายเบี่ยงไม่ไป จะดูเหมือนไม่ไว้หน้าฝ่าบาท เซินเหยาทำสีหน้าจริงจัง ท่านอ๋อง ท่านกับฝ่าบาทเป็นพี่น้องร่วมอุทร หม่อมฉันไม่ต้องการให้เรื่องเล็กน้อย มาส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกท่าน นางขยับเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดพร้อมรอยยิ้ม ยิ่งกว่านั้นตั้งแต่ท่านอ๋องคอยปกป้องหม่อมฉันทุกที่ และยังมอบตราประทับส่วนตัวให้ ไม่ว่าจะเป็นกู้ถังหลี่หรือรัชทายาทรวมถึงคนในเมืองหลวงที่เคยดูถูกหม่อมฉันต่างก็ไม่กล้าดูหมิ่นหม่อมฉันอีกแล้ว หากหม่อมฉันออกไปข้างนอก พวกเขาต้องทำความเคารพหม่อมฉันอย่างนอบน้อม และเรียกหม่อมฉันว่าพระชายาจิ้งอ๋องนะเพคะ ได้ยินดังนั้นเซี่ยหยวนจึงกระตุกยิ้มที่มุมปากแล้วเอ่ย ก็ได้ หลังจากเข้านอนแล้วก่อนจะหลับไป เซี่ยหยวนกำชับเสียงเบาอีกว่า พรุ่งนี้ให้หยูมามาตามเจ้าไปด้วยเซินเหยาตอบรับคำหนึ่ง เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้ นางจึงพลิกตัวหันหน้าเข้าหาเซี่ยหยวน และพยายามวาดแขนโอบเอวเขาไว้เบาๆ เซี่ยหยวนชะงักไปทันทีเซินเหยาหลับสนิทไปแล้ว แต่หัวใจของเขากลับเต้นรัวจนนอนไม่หลับ วันรุ่งขึ้นเซินเหยาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงฝน เมืองหลวงยังคงมีฝนตกปรอยๆจริงๆด้วย ข้างกายว่างเปล่า เซี่ยหยวนตื่นขึ้นมาแต่เช้าแล้ว นางนอนเล่นอยู่อีกครู่หนึ่งจึงลุกขึ้น บนโต๊ะมีถ้วยยาวางอยู่ ชิงฉือบอกนางว่า นี่เป็นยาที่ใต้เท้าชิวต้มให้เจ้าค่ะ เช้านี้ต้ม2ถ้วย ของท่านอ๋องดื่มหมดแล้วเจ้าค่ะ ข้างถ้วยยายังมีจานผลไม้แช่อิ่ม ชิงฉือยิ้มจนตาหยีพูดว่า นี่คือสิ่งที่ท่านอ๋องเตรียมไว้ให้เจ้าค่ะ ทรงเกรงว่าพระชายาดื่มยาแล้วจะขม
เซินเหยาหน้าแดงเล็กน้อย ไม่ได้พูดอะไร นั่งลงที่โต๊ะ ดื่มยาเข้าไปอึกหนึ่ง ขมจริงๆ นางรีบกินผลไม้แช่อิ่มตามถึงค่อยยังชั่ว ยาคำหนึ่ง ผลไม้แช่อิ่มคำหนึ่ง จนกระทั่งยาหมด ผลไม้แช่อิ่มก็หมดพอดี ชิงฉืออดไม่ได้ที่จะอุทาน ท่านอ๋องทรงรู้จักพระชายาดีจริงๆ เจ้าค่ะ หัวใจของเซินเหยาเต้นผิดจังหวะ นางจึงเปลี่ยนเรื่องถามว่า ท่านอ๋องไปไหนแล้ว ชิงฉือส่ายหน้า บ่าวไม่ได้ถามเจ้าค่ะ เซินเหยาคิดว่าคงไปที่ค่ายทหารเหมือนเดิมกระมัง หลังจากผ่านช่วงบ่ายไป เซินเหยาให้คนเตรียมรถม้าเข้าวัง โดยพาหยูมามาที่เซี่ยหยวนกำชับไว้ด้วย เมื่อถึงหน้าตำหนักฉางชิว นางก็ได้ยินเสียงพูดคุยหัวเราะดังมาจากข้างใน เป็นน้ำเสียงของฮองเฮาที่เปี่ยมไปด้วยความยินดี เบิ่นกงชอบเจ้ามากกว่ามาโดยตลอด เดิมทีนึกว่าวาสนาของพวกเราจะสิ้นสุดเสียแล้ว คิดไม่ถึงว่าโชคชะตาจะพลิกผัน ให้เจ้ามาเป็นลูกสะใภ้ของข้าจนได้